ชาวบ้านหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่ ล่ารายชื่อคัดค้านสร้างโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกา วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วัดเสาหิน อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ร้อยเอกดำรงวงเจริญ ทหารนอกราชการ แกนนำชาวบ้าน ในตำบลหนองหอย อำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้นัดชาวบ้านเพื่อมาลงชื่อนำไปยื่นต่อศูนย์ดำรงธรรม จังหวัดเชียงใหม่ ขอคัดค้านการสร้างโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่ เขตติดต่อบ้านหมู่หนึ่งและหมู่สาม ตำบลหนองหอย ภายหลังจากชาวมุสลิมในพื้นที่กลุ่มหนึ่ง มายื่นแบบขอสร้างมัสยิด ต่อเทศบาลตำบลหนองหอย แต่ถูกชาวบ้านรวมตัวกันคัดค้าน ซึ่งต่อมาได้มีการชี้แจงว่าจะสร้างที่อยู่อาศัยแทน แต่ปรากฏว่าหลังจากที่มีการขึ้นโครงสร้างอาคารแล้ว แบบแปลนยังใช้แบบอาคารมัสยิดเดิม ทางกลุ่มชาวบ้านจึงไม่พอใจ นัดรวมตัวกันที่วัดเสาหิน แต่ทางทหารจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ห้ามมีการชุมนุมเกิน ห้า คนขึ้นไป เพราะผิดระเบียบคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช ชาวบ้านจึงมาลงชื่อเพื่อใช้ประกอบการยื่นหนังสือต่อศูนย์ดำรงธรรม ก่อนเดินทางกลับ อย่างไรก็ตาม นายอุดมชัยชนะ กำนันตำบลหนองหอย ชี้แจงว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว เกิดขึ้นในชุมชน ฝ่ายปกครองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะเกรงว่าจะเกิดเรื่องบานปลาย กระทบกระทั่ง และความแตกแยกกันในชุมชนโดยในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ นายอำเภอเมืองเชียงใหม่ จะเรียกทั้งสองฝ่าย มาทำข้อตกลงปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง ชาวน่านบ่เอามัสยิด ชุมชนพุทธแห่งสุดท้าย ที่ยืนหยัดไม่เอามัสยิด หลังจากรัฐบาล ออกกฎหมายควายๆ ให้สร้างที่ไหนก็ได้ แค่มีสมาชิกไม่กี่คน กรรมการมส อย่ามัวแต่ห่วงธรรมชโยรีบไปดูด่วน ว่าดินแดนพุทธ ภายใต้การปกครองของท่าน กำลังถูกรุกคืบจากศาสนาอื่น ที่อ้างกฎหมายควายๆ ของพวกนักการเมืองที่ไร้อุดมการณ์ ถามว่าการต่อต้านมัสยิดของชาวพุทธน่าน ผิดตรงไหน คำตอบก็คือ ถูกต้องตามหลักการ เพราะการสร้างมัสยิดขึ้นมา ในบ้านเมืองที่ศาสนิกชน ศาสนาอื่นอยู่จำนวนมาก แต่มุสลิมมีเพียงไม่กี่สิบคนนั้น ถือว่าผิดหลักสากล เช่น ในสหรัฐอเมริกา การจะสร้างวัด หรือโบสถ์ขึ้นมานั้น ต้องมีการทำเฮียริ่ง คือขออนุญาตจากชุมชนรอบข้าง หากมีผู้ไม่เห็นด้วย แม้แต่คนเดียว ก็สร้างไม่ได้ ไม่ว่าจะอ้างว่าอย่างไง มีเงินถุงเงินถังขนาดไหน นี่คือหลักการในการสร้างอะไร ที่กระทบต่อวิถีของชาวเมือง มีก็แต่ประเทศไทยนี่แหละ ที่ปล่อยให้พวกนักการเมือง ออกกฎหมายทำลายศาสนาพวกนี้มาได้ คราวก่อนก็ชุมนุม เวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ได้ออกมาต่อต้านการสร้างมัสยิด แต่เรื่องก็เงียบหายไป เพราะข้าราชการซึ่งเป็นคนต่างถิ่น ไปกินตำแหน่ง คิดจะรักษาหน้าตัวเองอย่างเดียว คราวนี้หวังว่าชาวน่านคงเอาจริง ไม่ยอมให้พวกข้าราชการขายชาติ มันย่ำยีบ้านเมือง ชาวเมืองน่านต้องรักเมืองน่าน เมืองน่านยุคต่อไป ถ้าปล่อยให้สร้างมัสยิดได้ ในเพจ เฟซบุ๊ก หลายเพจ ออกมาต่อต้านในการสร้างมัสยิด แม้กระทั่งมีการโพสต์ข้อความ พุทธศาสนาถูกรังแกมามากพอแล้ว ที่มั่นสุดท้ายของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย คือนครน่าน ลูกหลานชาวน่านต้องรักษาไว้บ่ฮื้อไผมาย่ำยี คนน่านบ่เอามัสยิด ต่อต้านการสร้างมัสยิดในพื้นที่ตำบลน้ำแก่น ชาวน่าน พระนครแห่งพระพุทธศาสนา เราไม่เอามัสยิด หากชาวมุสลิมต้องการพื้นที่สงบสุข จงกลับไปทำให้สามจังหวัดชายแดนใต้ สงบสุข เพราะเราไม่ต้องการให้ลูกหลาน ตราหน้าว่าไม่สามารถรักษาแผ่นดินที่สงบสุขเอาไว้ได้ แพร่ น่าน กระแสต่อต้านมุสลิม สร้างมัสยิดที่เมืองน่านส่อบานปลาย มีคนเปิดเพจ เฟซบุ๊ก นัดรวมตัว วัดพระธาตุแซ่แห้ง แสดงพลัง คนน่านบ่เอามัสยิด กลัวการก่อการร้ายเหมือนชายแดนใต้ แถมโยงแผนอิสลามโดดเดี่ยวอเมริกา ยุโรป ยึดไทยผ่านการเมืองภาคใต้ อ้างเฉยหนุนเงิน ผ่านอิสลามแบงค์ ใช้ เอ เอส ที วี ปลุกปั่นคนไทย วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า แอดมินเพจ Facebook Fanpage คนน่านบ่เอามัสยิด ที่เพิ่งออนไลน์กันช่วงต้นปีที่ผ่านมา มีผู้ติดตามแล้วกว่า สองพัน ราย ได้ประกาศบนหน้าเพจว่า พุทธศาสนาถูกรังแกมามากพอแล้ว ที่มั่นสุดท้ายของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย คือนครน่าน แผ่นดินธรรมของพ่อเฒ่าแม่มอน ได้ประดิษฐานพระพุทธศาสนาไว้ดีแล้ว ลูกหลานชาวน่านจะต้องรักษาไว้ บ่ฮื้อไผมาย่ำยี หนึ่ง มีนาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด พบกันที่วัดพระธาตุแซ่แห้งเพื่อแสดงพลังว่าคนน่านบ่เอามัสยิด เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลังชาวมุสลิมในจังหวัดน่านที่มีอยู่ราว หกสิบ คน ได้พยายามที่จะตั้งมัสยิดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาขึ้นในจังหวัดน่าน เพราะทุกวันนี้ชาวมุสลิมจังหวัดน่าน ต้องเดินทางไปละหมาดทำพิธีกันที่มัสยิดอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ที่มีระยะทางไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ช่วงแรกมีแนวทางที่จะสร้างมัสยิดที่ริมฝั่งน้ำน่านตรงข้ามโรงพยาบาลน่านเขตบ้านบุพารามตำบลฝายแก้วอำเภอเมืองน่าน แต่ปรากฏว่าชาวบ้านไม่ยอมขายที่ดินให้เพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหาทางการเมืองขึ้นมา หรือจะเป็นจุดเริ่มของการก่อเหตุไม่สงบเหมือนภาคใต้ ทำให้ชาวมุสลิมน่านหาที่ดินแปลงใหม่ ล่าสุดแผนก่อสร้างขึ้นที่ตำบลน้ำแก่นอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน แต่ก็เกิดกระแสต่อต้านที่รุนแรงหนักขึ้น โดยมีการอ้างว่าชาวมุสลิมกลุ่มนี้จะสร้างศาสนสถานแข่งกับพระธาตุแซ่แห้งและพระธาตุเขาน้อย จนกลายเป็นกระแสของคนน่านต้านมุสลิมบานปลายออกไปแล้วภายใต้สโลแกนว่าคนเมืองน่านเมืองพุทธเมืองสงบ นอกจากนี้ยังมีข้อความเน้นไปที่การก่อการร้ายสากล และการรุกครอบครองพื้นที่ของชาวมุสลิมเผยแพร่ไปในหมู่ชาวพุทธจังหวัดน่าน ทำนองว่าอย่ามัวแต่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วอ่านหน่อยเถอะแล้วแชร์ยุโรปอยู่ไม่ได้แล้วหลายประเทศแผนการยึดครองแผ่นดินไทยภายในสิบปีของผู้ก่อการขจก ย้ำขจก เอามาเตือนให้คิดกันอีกครั้งว่ามันเกิดขึ้นไปกี่ข้อแล้วและในต่างประเทศมีกลุ่มหัวรุนแรงเพิ่มขึ้นแล้วเท่าไหร่ รวมกันผลักดันกลุ่มก่อการร้ายหัวรุนแรงให้พ้นไปจากประเทศไทย แผนการต้องการโดดเดี่ยวสหรัฐอเมริกาและยุโรปด้วยการเอาเอเชียไทยลาวเขมรเวียดนามพม่า และมาเลเซีย รวมเป็นรัฐอิสลาม หรือเป็นเครือข่าย ผนวกอินโดนีเซียเป็นฐานต่อสู้อเมริกาและยุโรปโดยใช้มาเลเซียเป็นรัฐบาลกลาง โดยมุสลิมโลกนำมุสลิมจากซีเรียลิเบีย และอัฟกานิสถานเข้ามาฝึกอาวุธและการสื่อสารให้มุสลิมในภูมิภาคเอเชียรวมถึงอินโดนีเซียซึ่งมีคนจนมากเชื่อมโยงกับฟิลิปปินส์ซึ่งมีคริสต์มากและมาเลเซียอิสลามแข็งแรงโดยเฉพาะในประเทศไทยเพราะมีพุทธมาก ซึ่งในปัจจุบัน ให้ด็อกเตอร์มหาเท แห่งมาเลเซีย เป็นผู้นำในภูมิภาคเอเชีย แผนการระยะยาวได้เริ่มปฏิบัติการมาราว สี่สิบ ปี ทั้งยังมีการผูกโยงว่า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พรบธนาคารอิสลาม เกิดขึ้นด้วยเงินงบประมาณแผ่นดิน มากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท การดำเนินงานขาดทุนทุกปี จนในที่สุด ต้องยุบเลิก ธนาคารชาริอะของธนาคารกรุงไทย ที่มีกำไร เพราะธนาคารกรุงไทยดูแลอย่างใกล้ชิด และใช้งบประมาณสนับสนุนจำนวนมาก เพื่อมาควบรวมกับธนาคารอิสลาม เหลือเพียงธนาคารอิสลามแห่งเดียวในปัจจุบัน และอ้างอีกว่า Times หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของโลก เปิดโปงแผน Dream State ที่อิสลามหวังยึดครองประเทศไทย โดยรุกทางการเมืองจากภาคใต้ ขยายผลให้มีการเลือกพรรคของตนในกทม และภาคตะวันออก โดยสนับสนุนการเงินผ่านธนาคารอิสลาม แล้วใช้ เอ เอส ที วี ปลุกปั่นคนไทยให้ฆ่ากันเอง ได้ผลดีกว่าที่คาด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระแสดังกล่าวกำลังลุกลามมากขึ้น โดยที่ยังไม่มีใครไปสร้างความเข้าใจ และดูเหมือนจะสุ่มเสี่ยง ที่จะส่งผลกระทบรุนแรงในอนาคตได้เช่นกัน มติท่วมท้น ชาวนครพนมไม่ให้สร้างมัสยิด จากที่มีการแชร์กันโดยทั่วไปว่ามีการขออนุญาตก่อสร้างมัสยิด ที่บ้านนาราชควาย หมู่ สิบเอ็ด ตำบลนาราชควาย อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม นายอดิศักดิ์พลชัยยา ผู้ใหญ่บ้าน ได้จัดประชุมประชาชน ตามเอกสารที่ส่งมา โดยหน่วยงานราชการ เพื่อขอความเห็นของชาวบ้าน ปรากฏว่ามีการจัดประชุมประชาคมหมู่บ้าน เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีผู้เข้ามาร่วมประชุมอย่างมากมาย และประชุมประเด็นนี้เสร็จสิ้น และได้มีการลงมติกัน ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่นาที ปรากฏว่า เสียงท่วมท้น ไม่ให้สร้าง ครับ ไม่ให้สร้าง หวังว่าหน่วยงานราชการจะไม่บังคับขู่เข็น ให้ชาวบ้านกระทำการอย่างอื่น หวังว่าพื้นที่นี้จะเชื่อชาวบ้าน และหวังว่าชาวมุสลิมคงเข้าใจว่านี่คือมติของชาวบ้าน ที่ผ่านมารัฐไม่ค่อยฟัง เอาแต่เลือกจะใช้กฎหมาย ใช้อำนาจตามที่ตนเอง มาประกอบกับมีชาวพุทธโลกสวยอยู่จำนวนมาก ทำให้เกิดปัญหาขณะนี้ วันนี้ขอให้ชาวมุสลิมและหน่วยงานรัฐบาลยอมรับมติตรงนี้ด้วยครับ ถ้าหน่วยงานรัฐทำเช่นนี้ คือฟังชาวบ้าน ประเทศชาติคงสงบสุข วันนี้ชาวพุทธอย่าโลกสวยกันให้มากครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนา ที่บูรพมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ และบรรพบุรุษช่วยกันสืบทอดมา ให้ดำรงคงอยู่คู่ไทย ไม่ให้มีการทำร้ายและทำลาย วันนี้ผมต้องกราบคารวะ คนไทยหัวใจพุทธ และขอขอบคุณ ข้อมูลจากไลน์ ไอ ซี News ผนึกกำลังชาวพุทธ หยุดภัยคุกคาม We are Buddhist พวกเราคือชาวพุทธ นายกรมีดี เลขาธิการสมาพันธ์ชาวพุทธแห่งประเทศไทย นายกสมาคมทางสายกลาง ห้า มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบ